นั่งดีๆนั่งดีๆ มือขวาทับมือซ้ายดีๆยืดตัวตรงๆ จากมือขวาทับมือซ้ายบ่หมอนี่ นั่งดีๆก็คือหาแนวดีๆให้พาเฮ็ดแนวดีๆ จัดสรรสิ่งดีๆให้พา เดินไปในทางที่ดี ก็เลยเรียกว่านั่งดีๆนั่งดีๆมันก็เลย ให้มันได้ดีเฮ็ดให้มันได้ดี ดีทั้งการ เรียนดีทั้ง ความรู้ดีทั้ง จริยากิริยามารยาทนี่ล่ะ ก็คือให้มันดีไปเบิดนะ มันดีไปเบิดเหลือแต่ขี้ร้ายเด้ ดีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างอะนะ ดีพร้อมกันไป อีหยังที่มันสิเป็นสิ่งที่ดี ก็สรรหามาให้อันใดที่มันบ่ดีก็กันออกไป แต่ว่าอัน มันก็หลายคน ส่วนมากก็สิ ฟังความแหน่บ่ฟังความแหน่แต่ผู้บ่ฟังความนี่มักสิพ้อแต่ทุกข์เด้อ ไปแต่ในทางบ่ดี ส่วนมากซุมบ่ฟังความพ่อความแม่นี่ ผีแก่ขาลงหม้อนรกนี่ละ มันสิตกทุกข์ได้ยากลำบาก ต่อไปก็เลยเด็ด มีคำนี้เกิดขึ้น ลูกบ่ฟังความพ่อแม่ ผีแก่ลงหม้อนรก เพราะว่าพ่อแม่นี่มีแต่แนวดีๆอยากให้อยาก ขวนขวายให้แต่แนวดีๆสิ่งดีๆป้องใส่แต่ทางดีๆซุ่มลืนความนี่มันสิลืมไปไสมันบ่อยากไปทางดีมันก็คือไปทางชั่ว แตกปอกออกไปหนีแหกคอกออกไป บ่ อ่า บ่มักดีบ่มักบ่พิจารณาบ่ใคร่ครวญอิหยังบ่ใช้ปัญญา เฮานั่งอยู่นี่เฮานั่งเพื่อให้มีสติมีปัญญา ฝึกการใช้สติรู้จักยั้งคิดไว้ ชั่งใจไว้บ่ได้เรียนนั้นตัณหาความอยาก เอาตัณหาเป็นใหญ่เอาความอยากเป็นใหญ่ เด็กๆเด็กน้อยซุมื้อนี่ก็ห้าวก็เฮืองขึ้น ว่ามันอิหยัง มีแต่ความอยากอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นนี่ล่ะ จังว่าห้ามไว้ ป้องไว้ด่าไว้กันไว้ มันสิทุกข์คันแดนนำความอยาก หน้าเศร้าเก่าหมองอยู่ซุมใด เคยหน้าซื่นตาบานก็ผิดไว้ของเด็ก เด็กเล็กเด็กน้อยขึ้นไปตัว อยู่ซ้ำช่วงวัยเฮานี่บ่ทันได้รู้จักหยังก็เลยต้องสอนให้ต้องบอกให้ แนวนี้ดีแนวนี้บ่ดี ซุมบ่ฟังความบ่เอาความบ่อยากเอาหูใส่นี่ก็สิ ลอยไปเฮ็ดเอาแต่ตามความอยากเจ้าของ มันทุกข์ คือน้ำท่วมมาอยู่นี่ล่ะ เฮาลอยอยู่ในทะเล หลงทะเลน้ำ เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิพ้นจากทุกข์จากน้ำท่วมนี้ได้ ก็พยายามจัดสรรอีนั่นอันนี้ให้ให้เอาตัวรอดได้ ผู้ลางคนก็พ้อหมาเน่าลอยมาก็กอดเอา ว่ามันสิเป็นทางรอด ไปนำกันกับหมาเน่าลอยองลงลงไปเหม็นมันใดก็ได้ไป ผู้ใส่ความเพียรใส่ความอดทนใส่ความพยายามเนี่ยก็รอถ่าเรือใหญ่เขามารับขึ้นเรือ ผู้ใดหมาเน่าก็ไปเด้อเจ้าของเนี่ยจักสิไปตกไส คือสิดีคือสินี่ปานใดบอกว่ามันบ่แม่นบ่แม่นปานใดก็ว่าแม่นแต่เพิ่นสิรอด เพิ่นสิมีความสุข กอดกันไปกับหมาเน่าลอยน้ำไป มันคือเฮาบ่ พ่อแม่บอกอิหยังบ่อยากเอาความ เว้าหยังบ่ได้จังซี้ ครูบอกครูสอนก็ยาก มันก็เริ่มสิเป็นสิกอดคอหมาเน่าไปนำกันล่ะ จังซั่นก็พากัน คิดเข้ามาคำมันสิเริ่มสิไปแล้ว เห็นหมาเน่าลอยมาอย่าฟ้าวว่าหัวเรือ ดำน้ำด้วยนั่นน่ะ หมาเน่าคักๆเด่น พากันตระหนักไว้พากัน ใช้สติยั้งคิดไว้ สตินี่ใช้หลายๆการคิดการพิจารณานี่ใช้หลายๆ อนาคต บ่แม่นแค่มื้อนี้มื้ออื่นมันหลายไปกว่านี้ อันซ้ำนี่ยังเป็นเบี้ยอยู่บ่ทันได้เป็นหยังอยู่ คันแม่นต้นไม้ก็บ่ทันได้พอให้ ดอกให้ผลหยัง กำลังเจริญเติบโตกำลัง สร้างความแข็งแรงให้ทั้งกายทั้งใจเจ้าของอยู่ พาครูพาหยังเพิ่นมานี่ครับ ให้เพิ่นมาสอนให้ก็ฟังเพิ่นแหน่ แนวหนึ่งก็ได้ ก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีที่เพิ่นพา มาแนะนำให้มาสอนให้มา จูงขึ้นให้หาทางขึ้นเรือใหญ่ให้ จะสิไปงมกอดแต่คอหมาเน่าลอยไปนำกัน มันมีแต่ทุกข์แต่ยากไปหน้านั่นน่ะทั้งเหม็นทั้งเจ็บทั้งเหม็นนี่ล่ะเป็นจังซี่ล่ะ พากันตระหนักไว้ได้หลายเอาสตินี่ล่ะที่นั่งอยู่ซุมื้อซุเว็นนี่ล่ะคิดซะก่อนก่อนสิเฮ็ดอันน่ะ เฮ็ดอีหยังก็ได้ส่วนมากมันเฮ็ดจากความอยากเฮ็ดจากตัณหาเบิด บ่เฮ็ดจากปัญญา เฮ็ดจากปัญญาใช้ความคิดพิจารณานี่ล่ะปัญญาปัญญาของทางโลก ปัญญาของ การคิดซื่อๆนี่ล่ะการคิดวิเคราะห์นี่ล่ะ สตินี่คอยให้ยั้งคิดชั่งใจไว้มันเป็นบาปตัวแนวนี่ว่าซั่น คันบ่ฟังความพ่อความแม่คันลืนความครูบาอาจารย์ เป็นบาปเป็นกรรมไปว่าซั่นก็คิดไว้ มันสิม่านตาเบิ่งอีหยังอีบี นี่ก็คือความ เป็นของเฮามันสิเป็นไปจั่งใดว่าซั่นใช้สติยั้งคิดไว้ คันมันสิเป็นแบบนี้มันก็สิไปในทางบ่ดี มันสิได้พาหมาเน่าลอยไปนำกันน่ะ เบิด เหม็นคุ้งไปทั่วบ้านย่างกายไปทางใดก็ได้ยินเขาเจ้าเว้าพื้น โอ้ยจะมันมันเป็นไปแต่น้อยเนาะจังซี่เขาก็ว่าไป กอดคอหมาเน่าซื่อเสียซื่อเหม็นไปทั่วทีปทั่วแดน หลายร้อยไปหลายคุ้งบ้านต่างกันกับผู้มีศีลมีธรรมมี หูจักปฏิบัติหูจัก สติปัญญาก็มีชื่อเสียง หอมทวนลมขึ้นไป อยู่ทางเหนือลมบันไดเขาเจ้าก็ซ่าขึ้นไปได้ยินเสียงขึ้นไปฮอดพุ่น นี่แหละก็เป็น ข้อคิดเฮา ว่าสิเลือกเอาหยังสิเลือกเป็นหยัง มันหลายแนวเว้าแล้วล่ะแต่ละมื้อแต่ละเว้นน่ะนะ มันพากันเอาบ่พากันเอาหูใส่บ่นี่ล่ะ เอาเข้าห้องซะบัดเนี่ย